ยุคสมัยนี้นะคะ เวลาทำเกษตรค่ะ ก็ต้องทำเกษตรผสมผสานปลูกข้าวปลูกผักนะคะ ก็ต้องมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยค่ะ บ่อเลี้ยงปลาที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดทำไม่ดีหรือว่าไม่มีความเข้าใจ ก็จะทำให้ปลาตายยกกระชังด้วยซ้ำนะคะ อย่างเช่นการปลูกที่นิยมมาก หรือว่าการไปเลี้ยงปลาปลานิลปลาแรดปลาทับทิมค่ะ วันนี้มีวิธีป้องกันนะคะ ไม่ให้ปลาตายค่ะ เป็นอย่างไรไปติดตามในช่วงของพิกัดทำกินกันเลยค่ะ
ในช่วงการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้อุณหภูมิอาหารและน้ำไม่คงที่ทำให้ปลาชนิดต่างๆที่เกษตรกรเลี้ยงไว้มักจะเกิดโรคระบาดได้ง่าย ความแข็งแรงและความต้านทานโรคลดลงปลาจะเกิดภาวะเครียดไม่กินอาหารอ่อนแอและรับเชื้อโรคได้ง่ายโดยเฉพาะลูกปลาซึ่งเป็นช่วงที่ต้องระวังไม่ให้ปลาที่เลี้ยงเป็นโรคระบาดปลา เรื่องนี้ค่ะที่คุณสุริยาจงโยธาผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเขต 6 กรมประมงจังหวัดขอนแก่นออกมาเตือนเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะการเลี้ยงปลาชุดใหม่ในช่วงนี้ควรจะชะลอไปก่อนจนกว่าจะถึงกลางเดือนมกราคมปีหน้า
ต้องเตรียมการ แต่ถ้าผมแนะนำ
หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะลดความหนาแน่นลงพร้อมกับบริหารจัดการให้พร้อมที่จะรับมือกับภาวะอากาศที่ไม่คงที่ลดอาหารให้น้อยลงควรมีการถ่ายน้ำในบ่อและทำความสะอาดกระชังปลาให้สะอาดอยู่ตลอดเวลา
เขาควรจะหลบในช่วงฤดูหนาวเพราะฤดูหนาวของประเทศไทยเองนำเรียนโดยตรงก็ไม่ได้นานนะครับอย่างมากก็ประมาณเดือนหนึ่งนะฮะบางปีนี่ก็ไม่กี่วันก็ไม่หนาวแล้วนะครับถ้าหลบได้ช่วงนี้ควรจะบริหารจัดการหลบนะครับแต่ถ้าหลบไม่ได้จริงๆในช่วงที่เจอปัญหาเนี่ยก็ต้องเตรียมการอย่างที่ผมว่าก็คือลดความหนาแน่นลงนะครับแต่ถ้าผมแนะนำ ผมก็อยากให้หลบในช่วงนี้นะครับหลบในช่วงสัก ปลายปลายกลางๆธันวาถึงกลางๆมกราช่วงเดือนนี้บริหารจัดการให้จับก่อนนะฮะแล้วก็เว้นช่วงที่จะตากพักบ่อพักกระชังนะครับหลังจากที่อากาศเย็นเริ่มหายไปความร้อนมาเราก็จะเริ่มลงได้อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาที่น่าจะง่ายที่สุดนะครับ
สำหรับโรคระบาดในหน้าหนาวนี้เกษตรกรควรป้องกันโดยการนำปูนขาวหรือเกลือละลายลงในบ่อ บ่อละ 50-60 กิโลกรัมต่อไร่ ไม่ควรสูบน้ำเข้าออกภายในบ่อและไม่ควรย้ายหรือลำเลียงปลาที่เลี้ยงไปยังที่อื่นโดยเด็ดขาด อีกทั้งให้ลดปริมาณอาหารในช่วงที่มีอุณหภูมิต่ำเนื่องจากอาหารที่เหลืออาจทำให้เกิดการเน่าเสียเป็นแก๊สน้ำขาดออกซิเจนทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ช็อกตายได้ หากเกษตรกรรายใดพบปลาในบ่อตาย หรือมีบาดแผลตามลำตัว ให้รีบตักออกจากบ่อนำไปทำลาย ป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อโรคลุกลามไปยังปลาตัวอื่นๆค่ะ และเมื่อพบว่าปลาในบ่อและปลาในธรรมชาติหายป่วยแล้ว คุณสุริยาแนะนำว่าให้ทำการเปิดถ่ายน้ำให้อาหารปลาตามปกติ การป้องกันเชื้อโรคและปรสิตภายนอก ให้ใช้ด่างทับทิม 1 ช้อนชา ห่อด้วยผ้าหนาๆ อย่างเช่นผ้ายีน ถ่วงด้วยหิน แช่น้ำลึกประมาณ 1 ศอก ผูกตามมุมกระชังให้ทั่ว ไล่เชื้อโรคปรสิต และให้ทำเช่นนี้ 3 วันต่อ 1 ครั้ง ส่วนการป้องกันปลาในกระชังที่ยังไม่ติดเชื้อ ใช้กระเจี๊ยบแดง 3 ส่วนต่อน้ำอุ่น 1 ส่วน แช่น้ำอุ่นข้ามวัน แล้วกรองเอาแต่น้ำ ใช้ผสมอาหารให้ปลากิน อัตราส่วนน้ำกระเจี๊ยบแดง 50 ซีซี ต่ออาหาร 1 กิโลกรัม ส่วนเกษตรกรที่ยังไม่พบปัญหาโรคปลา ก็ควรสังเกตปลาในธรรมชาติ หรือปลาที่เลี้ยงไว้ หากมีความผิดปกติ ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนที่กล่าวมา แล้วเข้าขอรับคำปรึกษาจากเจ้าหน้าที่ ได้ที่สำนักงานประมงอำเภอในพื้นที่ หรือสำนักงานประมงจังหวัดได้ทุกจังหวัดค่ะ อย่างไรก็ตามในช่วงที่มีอากาศเย็น เกษตรกรต้องรู้จักปรับสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับปลาที่เลี้ยงไว้ ต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพปลา ทั้งที่เลี้ยงในกระชังและบ่อดิน ป้องกันความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น วิธีการนี้ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ง่ายที่สุด ไม่ต้องเสี่ยงกับการขาดทุน เพราะสูญเสียผลผลิตไปเป็นจำนวนมาก ตลอดจนไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายที่ต้องนำมาใช้ นับเป็นการลดต้นทุนในการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ
ค่ะจะเลี้ยงปลาทั้งทีก็ต้องดูแลเหมือนลูกนะคะ ดูสภาพน้ำเป็นอย่างไรสภาพปลาด้วยนะคะ ว่าติดโรคด้วยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นค่ะถ้าทำได้แล้วก็ดูแลก็สามารถสร้างรายได้ผลผลิตที่ดีด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างไรก็ตามถ้าใครเจอปัญหาก็ลองใช้วิธีที่พิกัดทำกินนะคะ เสนอไปเพื่อจะได้ช่วยแก้ไขปัญหาในช่วงนี้ที่ปลาตายเจอน้ำเย็นนั่นเองค่ะ